เอ๊ะวงนี้นะครับเป็นวงไอดอล ไม่ทราบไปเกี่ยวโยงยังไงอะไรยังไงแล้วคุณไปยังไงครับถึงได้ ชื่นชอบน้องๆเขาครับเนี่ยผม
จะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ อ่อนแอทุกครั้งแค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby, oh baby แค่เพียงต้องการให้เธอได้รู้
คือผมชอบ เห็นคนที่พยายามอะผมรู้สึกว่ามัน
อ๋อ
คือเราเคยเป็นแบบเนี้ย
อ่าใช่ใช่
เรา รู้สึกว่ามัน
ดราม่าตลอด
คือผมรู้สึกว่ามันแบบ
ไบโพล่าใจเย็นใจเย็นเอาน้ำหลายช่วงหน่อยดิ ครับ
คือมัน ระบุเป็นคนเลยไหมฮะ
เอาได้ดิ
สมาชิกบางคนอย่างเงี้ยคือมองขึ้นไปแล้ว
อือฮึ
คือเราเห็น
ครับ
ว่าเขาแบบ เขาชอบร้องเพลงอ่ะ
อืมอืมอืม
เขาชอบร้องเพลงจากข้างในเลยรู้สึกว่าแล้วก็
ครับ อ่า
คือมันแสดงออกได้ด้วยคือผมจะเป็นคนที่
ครับ
เห็นคนที่ เล่นดนตรีร้องเพลงหรือว่าอะไรด้วย
ครับ
ความรักแล้วผมจะ รู้สึก อยากสนับสนุนอะอยาก
ครับผม ชื่นชมด้วยแหละนะชื่นชมมากแบบเป็นแบบ
ชื่นชมด้วย ใช่ครับคือมัน นั่นแหละแล้วก็ มันมีคลิปหนึ่งที่ผมเคยเห็น ที่เคยดูเขาเลือกเซมัสึเพลงคุกกี้
อ่าครับ ครับผม
แล้วคือแบบเหมือนเขาก็แบบ เป็น <laughs> เริ่มเลิกละ
ได้ได้ครับได้ไม่เป็นไรพูดได้ครับที่นี่เรา
อ่ะ คือน้องเขาเป็น undergirl มาตลอดไง
ครับผมครับ
เสร็จปุ๊บอยู่ดีๆเขาแบบ กระโดดมาเป็นที่หนึ่งเลยอะไรเงี้ยแล้วก็
อือฮึ
คือก็ดีใจเขาแหละ
อือฮึ
<laughs> แต่ก็ยังไม่ได้ตามขนาดนั้นครับก็คือ
ก็ ครับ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 
มันก็เลย โอเคเราทำให้เรารู้แบบว่า
อ่าฮะ
เฮ้ยของไทยมันก็ไม่ธรรมดานะมีคนตั้งใจอยู่นะ
ครับ อ่า ใช่ใช่ใช่
ก็เลย นั่นแหละครับก็เลยตามอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
แต่จริงจริงๆผมฟังมาตั้งแต่เวอร์ชันญี่ปุ่นแล้วอะไรเงี้ย
ติดตาม 48 มาตั้งนานแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
พอมีในบ้านเราก็เลยรู้สึกว่าเห็นน้องๆพัฒนาเห็นน้องๆพยายามฝึกฝนต่อสู้เนาะ ก็เลยแบบว่าอยากสนับสนุนซึ่งจริงๆ
ใช่ครับ
พี่ๆแล้วกันพี่ๆก็เป็นตัวแทนแหละเหมือนเป็นไอดอลสำหรับน้องๆอยู่แล้วเพราะว่าเราก็เป็นศิลปินที่ต่อสู้และฝ่าฟันมาโดยตลอด น้องที่เล่นดนตรีหรือว่าน้องๆ BNK48 ใช่ไหมครับ มีอะไรฝากถึงน้อง BNK48 อีกครั้งไหมครับก่อนจะปิดวันนี้ฮะ มาคุณต้องให้กำลังใจเขาก่อนนะครับ
ครับ ก็สู้ๆครับใครที่ อยาก คือผมมองว่าตรงนี้มันก็เป็น หนึ่งวงที่มีผลงาน
ครับ
คือนั่นแหละครับคือผมรู้สึกว่า 48มันเป็นกลุ่มที่เหมือนมีแข็งแกร่งประมาณนึงอะ
ครับ
โดยด้วยหลักการสอนเลยคือถ้าผ่านมันไปได้อะเชื่อว่า ถ้าผ่านมันไปได้แบบ ครบหลักสูตรเลยนะแบบอย่างดีเลย ต่อไปเจออะไรก็ไม่เหนื่อยละ
นี่
ใช่ครับก็ยังไงก็สู้ๆครับ
ใช่ไหมฮะอย่างนั้นก็ต้องสู้ๆใช่ไหมครับ พี่โตครับมีได้สนับสนุนโอชิน้องคนไหนไหมครับพี่โตครับ
ผ่านไปให้ได้
ครับก็
ครับ
ผม
กล้องจับนิดนึงฮะ
ฝาก ให้น้องจูเน่แล้วกันนะครับผม
เอาล่ะ
ชอบจูเน่
เอาประกาศที่นี่เลยนะฮะ พี่โตนะฮะมือเบสเหนียวหนึบของเรานะฮะ
ก็ สู้ๆสู้ๆครับก็แบบพยายาม
เมื่อกี้ถามไม่บอกไม่มีใครดีกว่าเฮ้ยไม่บอกเลยเว้ยเฮ้ยอาจูเน่นะฮะรุ่นสอง
ทำผลงานต่อไป ครับก็ฝากให้แบบสู้ๆนะครับน้องจูเน่ครับ
เอาละ อีกคนหนึ่ง ต้องพูดแล้วแหละ แต่เพิ่นเดี๋ยวจบรายการไม่รู้จะเป็นเรื่องอะไรหรือเปล่านะฮะ
ครับ
มีสนับสนุนน้องคนไหนไหมครับ
ยังไม่มีฮะตอนนี้ยังไม่มีฮะ
เอาล่ะ ดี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  ดีดีหมายถึงว่าทุกคนได้หมดเลยสนับสนุนหมดใช่ไหมฮะดีๆนะฮะ
ครับ ครับ ก็สู้ๆครับทำต่อไปครับผม อย่าหยุดครับ
โอ้โหแย่แล้ว
มาเดี๋ยวผมถือก็ได้ เอาเพลงนี้นะครับ คนที่การสนับสนุนเขาได้เป็น center ด้วยนะครับผมไม่ทราบเพลงอะไรให้เขาร้องเองแล้วกัน
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
เวอร์ชันPAKINSON ครับ
แอบส่งใจให้นิดนิดดูเธอเฉยๆมาเอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะหัวก้อยต้องเสี่ยงกัน Yeah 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 คนน่ารักก็เยอะนะก็เดินอยู่ทั่วๆไป คนธรรมดาอย่างฉันนะเธอคงจะไม่สนใจเอาละเตรียมใจไว้เธอเธอเองก็ชักเริ่มไม่แน่ใจ Yeah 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 เหมือนว่าฉันนั้นเคว้งคว้างลอยไปกับเสียงเพลงยังคงบรรเลงไม่มีวันเลือนลาง ก็ไม่รู้ว่าเขานั้นในใจแอบคิดอะไรยังคงกังวลไม่แน่ใจในคำตอบนั้นเพราะยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby 恋する Fortune cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 เพื่อจะดีลองวัดกันดูเสี่ยงแต่คงต้องยิ้มต้องสู้กันไป I don't know Fortune cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอหัวใจของเธอข้างใน Hey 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 รักไม่รักก็ลอง
ไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิด
ดูอีกสักนิด ปาฏิหาริย์มาชะตาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะถึงดังฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง
ทำให้เราไม่คาด เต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 เชเชเชเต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 เชเชเช แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบส่งใจให้นิดเอ๊ะกลัวเธอเฉยเฉยไหมเอาละเตรียมใจไว้ให้
สักที
มาแล้วเหมือนเดิม
Yeah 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 รู้ทั้งรู้ว่าเขาใช้อะไรแต่สินใจ ต้องน่ารักใช่ไหมที่ใครเขาคิดกัน ฉันขอแค่ให้เขาลองมองจากข้างใน
คงจะดีถ้ามีใจ
จะ เธอมีใจให้กับฉันเพราะยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง
ให้ Kiss is this oh baby อ้าวไปคือเป็นกัน
คอยซื้อ Fortune Cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอหัวใจที่ยังรออยู่ Hey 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 เพื่อจะดีลองรักกันดูเสี่ยงแต่คงต้องยิ้มต้องสู้กันไป I don't know Fortune Cookie มาลุ้นดูสิ
จบสุดท้ายอย่างดีก็
อาจจะ
อ๋อ
มีน้ำตา
Hey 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 hey
คิดแต่เรื่องดีๆว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยความรักน้ำตาไหลออกมาก็ธรรมดาอย่าไปซีเรียสนะสายลมของพรุ่งนี้จะพาให้เราได้เจอกับความรักสักวันหนึ่ง
อ๋อ
เต้นได้ไหม
เริ่มมาได้แสนนานครั้งที่เราได้เจอ ก็มีแต่วันที่สวยงาม เมื่อมีเธออยู่ในหัวใจ ไม่เคยให้ใครรู้รักที่มีให้ แต่เชื่อที่เธอทั้งหัวใจ หมดทั้งข้างในให้เธอ oh baby และต่อจากวันนี้จากนาทีนี้ oh ไม่อยากจะเก็บแล้ว oh baby ให้เธอได้รู้ บอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ โอ้ในทุกครั้งแค่ได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby Oh baby แค่เพียงต้องการให้เธอได้รู้